ครับผมสุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้นำพาพี่น้องมาหาไต่ปูหินนะครับ อยู่ในป่าในดง นะครับ หลังจากที่ เคยมาหาย่ำกลางเว้น หรือว่ามาหาตอนกลางวันนะครับ ก็ได้ปูหลายเติบอยู่ เมื่อนี้นะครับ ว่างจากเวียกจากงาน ก็เลยมาหาตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่แนวล่อนะครับ เพราะว่าผมมาตอนกลางวันที่ พี่น้องได้เห็นในคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะใส่ไม้หีบโครงไก่ล่อนะครับ ใส่โครงไก่มา ใส่ไม้หีบไม้ไผ่ พาไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เอาโครงไก่ใส่ แล้วก็เชือกฟางมัดแล้วก็มาเสียบล่อนะครับ แล้วก็ย่างหาเก็บเอา แต่มื้อนี้นะครับบ่ได้ใส่ตัวล่อครับ ย่างเลาะเบิง หาเก็บเอาเลยนะครับ มาลุ้นมาชมกันว่า จะมีตัวให้เก็บบ่จะมาหรือบ่มาจังใดลุ้นชมกันช่วงต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ ปูตัวแรกนะครับของรายการ ท่านบ่ทัน <laughs> เห็นคนเราเริ่มตื่นแล้วครับ คาดว่าน่าจะทันนะตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ ใหญ่เลยนะครับผม ปูตัวแรกนะครับ กับการหาอยู่หากินในคืนนี้นะครับ ไต่ปู โดยที่บ่ต้องเอาไม้หีบโครงไก่ล่อนะครับ คือยางเลาะหาจับไปเลย ลุ้นชมกันไปเลยครับผม เจออีกตัวนึงแล้วนะครับ คือถ้าบ่ใส่ไม้หีบโครงไก่ล่อนะครับ เราก็จะหาเห็นตัวยากนะเพราะว่า เราต้องสังเกตดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ไม้โครงไก่ล่อ เราก็จะมีเป้าหมายคือหาตามไม้หีบโครงไก่นะครับ ถ้าปูมากินก็จะเห็นง่าย แต่นี่เราอาศัยว่าหาไต่เอาเลยนะครับโดยที่ว่าบ่ต้องใส่ไม้หีบโครงไก่ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวงามอยู่นะครับผม ตีกันไปด้วยครับ เจออีก หนึ่งตัว กำลังพอดีอยู่นะครับนี่ แล้วก็ด้านในอีกตัวนะครับ สองตัวนะครับ เจอกันครับผม เมื่อกี้ถึงหนีบนะครับ ในเรืออยู่นะครับ เพราะว่าสองตัวนี้บ่มีสิหนีแล้วครับผม เจอกันครับ เจออีกแล้วนะครับสองตัวครับผม เอ้าหนีบหนีบหนีบ ระวังบดีถึงหนีบครับ ตัวแรกครับ ตัวที่สอง จับบดีถึงหนีบนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ได้เลือดแล้วครับผม เตรียมกันครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ท่านบ่ท่านเขาหู้ป่ะนี่ ของหู้นะครับ ตัวนี้เติบ โจกน้ำจะสีได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองโจกน้ำเบิ่งครับ ครับนี่คือปูตัวที่เมื่อ นำเอาเมื่อกี้นะครับ คุบบ่ทันนะครับมันเขาหู้ ในโจกน้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ครับโจกน้ำไป เลือกประมาณจาก ครึ่งเมตรได้นะครับ งามๆครับ พี่น้องครับเจออีกแล้วครับ แต่ว่าก็จักสิทันบ่ทันนะครับ ลุ้นครับลุ้นครับผม โอ้ทันอยู่ครับ นี่ ตัวหนึ่งงามๆครับ เจออีกตัวนึงครับผม นี่ค่อนข้างจะเอาง่ายอยู่นะครับ เมื่อวานไม่มีทางที่ไป นี่ลองน้ำนะครับ นี่ ตัวนึงงามๆครับ เตรียมกันไปเลยครับผม เจอปูอีกแล้วนะครับลองนี้ จะว่าจะทันบ่ ทันอยู่ครับ น้ำ เลิกอยู่นะครับลองนี้ครับ ใหม่ๆก่อน เบิ่งตัวปูชัดนะครับผม จับบดีเนี่ยมีโอกาสได้หนีบมือนะครับได้เลือด นี่ ถือว่าตัวงามอยู่ครับผม เติมกันอีกตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ รอบที่แล้วอยู่จุดนี้โอ้สองตัวตัวนี้ สองตัวสองตัวนะครับแต่ว่า น้ำสิคุณก้อนบ่นะครับจะท่านบ่ สองตัวนะครับเอาตัวแรกก่อน ตัวแรกผ่านไป จับตัวสองตัวแล้วครับ ทันบ่ทัน โอ้หนีบมือครับ ยอมให้หนีบก่อนนะครับผม จับแบงสองตัวนะครับ ถ้าตอนนี้ถึงหนีบ ปล่อยก่อนครับ อ่ะนี่ ตัวหนึ่งแรกนี้แล้วนะครับแต่ว่าพอเป็นแล้ว จุดนี้สองตัวครับผม ลุ้นชมกันต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวพ่อแย่ไปได้แต่ว่าก็ ถือว่าโอเคงามอยู่ครับ นี่ อีกหนึ่งตัวครับผม เจออีกตัวนึงแล้วครับผม เราบ้างแต่มันหนีบมือนะเจ็บ กามใหญ่ อีกหนึ่งตัวครับ เริ่มหนีบมือผมแล้วอ่ะ เนี่ย แต่ว่ากามน้อยนะครับกับบ่ค่อยเจ็บอะไร แต่พอกามใหญ่หนีบได้เลือดนะครับ อีกตัวนึงครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ งามเลยครับผม อีกตัวนึงแหละครับผม นี่ว่าไก่กับตัวเมื่อกี้นี้ งามครับ ตัวนึงเมื่อกี้เห็นแวบๆเท่านี้นะครับ ท่านบ่ท่าน โอ้น่าจะบ่ท่านนะครับ ตัวนี้พลาดครับ ครับผมกับการหาอยู่หากินในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับ กับการมาหาไต่ปูในป่าในเขาเขตอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย จุดประสงค์หลักๆนะครับมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาไต่ปูนะครับ แต่เนื่องจากว่า เสร็จจากเวียกจากงานค่ำ ก็เลยต้องมายามเวลากลางคืนนะครับ ก็คือตั้งใจมาเก็บผักกูด ไปฝากหมู่ฝากเพื่อนนะครับ บัดที่นี่ เอาหัวไฟมานำ ก็เลยล่องยางเลาะตามร่องนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วคันผมเข้ามาผมจะเอาโครงไก่มาล่อนะครับ แต่มื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเลยนะครับเอาแค่หัวไฟมา คือเอามาส่องเก็บผักกูดนะครับ เพราะว่ามาฮอด ป่าฮอดดงก็ มืดค่ำแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาไฟมาส่องเก็บผักกูด นะครับในระหว่างเก็บผักกูดแล้วนะครับ ก็เลยย่างเลาะเบิ่งปู เพราะว่าปูหากินหลายแล้วเนี่ยมัน ได้หลายนะครับเนี่ย เครื่องถุงปกติมันต้องเอาผ้าด่างเขียวมาใส่เอานะครับ แต่นี่เนื่องจากว่าบ่ได้ตั้งใจมาหาปูนะครับ เลยต้องเอาถุงพลาสติก ใส่นะครับ ถุงนี้น่าจะได้ประมาณจักโลกว่าอยู่นะครับ ปูก็มีตัวงามนะครับก็ถือว่า ได้อยู่ได้กินนะครับ หลักๆก็คือมาเก็บผักกูด ผักกูดก็ได้หลายนะครับ แต่ว่าบ่ให้พี่น้องเบิ่งหรอกนะครับ เพราะว่าผักกูดนี่มันหาง่ายอยู่แล้ว แต่ปูนี่ เป็นจุดประสงค์รองนะครับ ว่างจากเก็บผักกูดแล้วก็เลยว่ามีเวลาอีกนิดนึง ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน ก็เลยหาปูลองเบิ่งนะปรากฏว่ามื้อนี้หมานนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับที่ให้เกียรติเข้ามา รับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY <laughs> โอ้ย จะแม่นฟ้าวเว้านะครับ จนลิ้นพันกัน ย่านคนอื่นเนาะเว้าแทนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง ESAN BANPA STORY นะก็แล้วกันนะครับเบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสุขสำบายดีกับสุขผู้สุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดกันสุขผู้สุขคนไปแล้วสวัสดีครับ